สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรจเรข ท่าสงนะคะ ID 1560200378 ค่ะ เลขที่ 24 นะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอบทที่ 8 เรื่อง price นะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือราคานะคะ เรามาทำความรู้จักวัตถุประสงค์ในการตั้งราคาก่อนนะคะ จะแบ่งออกมาเป็น 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 คือวัตถุประสงค์เพื่อผลตอบแทนในรูปกำไรนะคะ ก็จะมีกำไรตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะ เป้าหมายที่กำหนด 2 กำไรสูงสุดค่ะ 3 กำไรในระดับความพอใจค่ะ ส่วนหัวข้อที่ 2 นะคะ ก็คือวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ยอดขายเพิ่มนะคะ ก็คือการเพิ่มปริมาณขายค่ะ กับการเพิ่มส่วนครองตลาดค่ะ เพิ่มส่วนครองตลาดค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจด้านราคานะคะ จะแบ่งออกมาเป็นสองหัวข้อก็คือปัจจัยภายนอกกับภายในนะคะ เรามาทำความรู้จักความปัจจัยภายในก่อนนะคะ ก็คือเป้าหมายวัตถุประสงค์ขององค์กรค่ะ เป้าหมายขององค์กร ต้นทุนค่ะ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ค่ะ จุด 4 ก็คือวงจรชีวิต วงจรชีวิต ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ จะแบ่งออกมาเป็น 7 อย่างค่ะ 1 วัตถุประดิษฐ์ วัตถุดิบค่ะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ยืดหยุ่นอุปสงค์ค่ะ 3 การแบ่งปัน ความต้องการ 4 ความต้องการทางด้านจิตวิทยา ความต้องการจิตวิทยาค่ะ 5 สภาพเศรษฐกิจ บทบาทของกฎหมาย จรรยาบรรณค่ะ มาหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือนโยบายการตั้งราคานะคะ 1 คือนโยบายการตั้งราคาเดียวและหลายราคาค่ะ เดียวและหลายราคา นโยบายการ ตั้งราคาสูงค่ะ แล้วก็ต่ำ 3นโยบายตั้งราคาตามหลักวิทยาค่ะ ตามหลักวิทยา 4นโยบายการตั้งราคาตามระดับราคา ตามระดับ 5นโยบายการให้ส่วนลด 6นโยบายราคาตามหลักภูมิศาสตร์ค่ะ ตามหลักภูมิศาสตร์ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ